สถาปัตยกรรมยุคศรีวิชัยพบเห็นในภาคใต้ของประเทศไทย เอกลักษณ์ที่สำคัญคือการสร้างสถูปทรงมณฑปให้มีฐานและเรือนธาตุรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยอดเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม ส่วนฐานปากระฆังสร้างเป็นชั้นลดหลั่นกันไป ร่องรอยสถาปัตยกรรมแบบศิลปะศรีวิชัยเหลืออยู่น้อยมาก ที่สำคัญ เช่น พระบรมธาตุไชยา วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยม มียอดแหลมเป็นชั้นเชิง เป็นปูชนียสถานเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง ได้รับการบำรุงรักษาเป็นอย่างดี มีสภาพสวยงามสมบูรณ์ เป็นที่เคารพสักการะของคนไทยทั้งประเทศ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย